สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ที่ติดตามรับชม และก็สวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ต่างประเทศเนอกครับ วันนี้ก็สิเป็นบรรยากาศการเดินทางไปไหว้พระนะครับทำบุญไหว้พระครับ วันนี้ก็พาท่านผู้ชมไป ทำบุญครับอยู่ จังหวัดสมุทรสงครามนะครับ วันนี้ก็สิไป วัดค่ายบางกุ้งเด้อพี่น้องครับช่วงนี้ก็กำลังเดินทางไปอยู่ครับ มุ่งหน้าจากเส้นทางเส้นพระราม2ครับมุ่งหน้าไปภาคใต้เนาะครับ ครับตอนนี้ก็ มาฮอดหน้าปากทางเข้าวัดแล้วครับเชิญรับชมบรรยากาศภายในวัดเด้อครับผม ครับ วัดบางกุ้งก็เป็นวัดเก่าแก่ ตั้งอยู่ในเขตตำบลบางกุ้งอำเภอบางขุนที่จังหวัดสมุทรสงคราม สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี มีจุดเด่นที่พระอุโบสถครับ ซึ่งเป็นโบสถ์เก่าแก่ ถูกปกคลุม ทางอาคาร ด้วยรากต้นโพธิ์เด้อครับและก็รากต้นไทรครับ ครับภายในพระอุโบสถก็ มีหลวงพ่อนิลมณีครับเป็นพระประธานในพระอุโบสถครับ วันนี้ก็ได้มาไหว้พระขอพรครับ ครับ นี่จะเป็นรูปปั้นครับ เป็นรูปปั้นที่ว่ามีชาวบ้านครับมาถวายภัตตาหารแด่หลวงพ่อครับ ครับ คลิปนี้ก็ฝากผลงานไว้แค่นี้ก่อนครับผม ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกๆ ท่าน ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณ แล้วก็ท่านที่บ่ทันกดติดตามก็ฝากกดติดตามให้แหน่เด้อครับ ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งในการแจ้งเตือนรับชมในคลิปต่อๆ ไป คลิปนี้ก็ฝากผลงานไว้แค่นี้ก่อนครับผม ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ บาดคลิปนี้ก็ฝากผลงานส่ำนี้ซะเด้อบาด ขอบคุณที่เจิญบาด สวัสดีครับ